เอาละค่ะ ในที่สุดน้ำที่ท่วมหาดใหญ่ก็ลดลงแล้ว แต่ว่าพอน้ำลดเนี่ยสิ่งที่เราเห็นมันกลับไม่ใช่จุดจบ
ครับ
แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอีกเยอะเลย ทั้งการฟื้นฟู ความช่วยเหลือแล้วก็ความจริงที่เจ็บปวด ซึ่งซัดเข้ามาเหมือนคลื่นตามหลังน้ำท่วมเลยค่ะ
ใช่เลยครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลที่รวบรวมมาจากรายงานข่าวหลายชิ้นเลยนะคะ ซึ่งแต่ละชิ้นก็ฉายภาพคนละมุมกันไปเลย มีตั้งแต่เรื่องที่เห็นแล้วใจฟู
อืม
การช่วยเหลือที่ต้องบอกว่ากล้าหาญมากๆ ไปจนถึงโศกนาฏกรรมที่ก็น่าเศร้าจริง
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะคุยกันให้ลึกลงไปกว่าแค่ตัวเลขความเสียหายนะ เราอยากจะไปดูว่าจริง ๆ แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตคนยังไงบ้าง
ๆ ค่ะ
ผ่านเรื่องเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง ๆ เพื่อให้เห็นภาพที่มันครบถ้วนและลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นในข่าวพาดหัวทั่ว ๆ ไปครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องที่ทำให้ใจชื้นขึ้นมาหน่อยดีกว่า เป็นเรื่องของการรอดชีวิตกับน้ำใจของผู้คนค่ะ
ครับ
เรื่องแรกที่ส่วนตัวคิดว่าน่าทึ่งมาก แล้วมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่น้ำลดไปแล้วด้วยซ้ำคือเรื่องของคุณตาวัย 70 ปีท่านหนึ่ง ท่านเป็นลมล้มหมดสติไปเลยตอนที่กำลังต่อคิวรับของบริจาค
อ๋อ ครับ เหตุการณ์นี้
ลองนึกภาพตามนะคะ พื้นที่ตอนนั้นยังเละอยู่เลย เต็มไปด้วยโคลน
ครับ
คุณตาลื่นล้ม แล้วศีรษะกระแทกพื้น หมดสติไป ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ทีมกู้ภัยไปถึงแล้วพบว่าไม่มีชีพจรแล้ว
โห
แต่จังหวะนั้นพอดีเป๊ะเลยค่ะ ทีมกู้ภัยของหลวงตาสิ้นคิด หรือหลวงตาสินทรัพย์เข้ามาถึงพอดี แล้วก็เริ่มทำ CPR ปั๊มหัวใจกันตรงนั้นเลย
ทันทีเลย
ใช่ค่ะ สุดท้ายสัญญาณชีพของคุณตากลับมา แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลจนปลอดภัยได้ในที่สุด
เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่มันบอกอะไรเราได้หลายอย่างเลยนะ อย่างแรกเลยคือ แม้น้ำจะลดแล้ว แต่มันไม่ได้แปลว่าปลอดภัย100%
จริงเลยไหมค่ะ
สภาพแวดล้อมหลังน้ำท่วม ทั้งพื้นที่ลื่นๆ เศษซากปรักหักพังที่มองไม่เห็นเนี่ย มันคือกับดักที่อันตรายมาก
อืม
และอีกประเด็นที่สำคัญเลยคือ มันตอกย้ำว่าภารกิจของหน่วยกู้ภัยกับอาสาสมัครมันยังไม่จบ พวกเขายังเป็นเหมือนด่านหน้าในการรับมือกับเหตุฉุกเฉินที่ตามมาไม่หยุดหย่อนเลยครับ
จริงด้วยค่ะ มันไม่ใช่แค่การสร้างบ้านใหม่ แต่มันคือการเอาชีวิตรอดในพื้นที่ที่กลายเป็นเขตอันตรายไปแล้ว
ครับ
แล้วนอกจากทีมอาสาสมัคร ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา ก็มีภาพการช่วยเหลือจากฝั่งการเมืองด้วยเหมือนกัน อย่างกรณีของคุณจุรีนุ่มแก้วรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ลงพื้นที่เอาถุงยังชีพไปแจกให้ชาวบ้านในจุดที่น้ำยังขังอยู่
ครับ
ภาพที่เห็นในข่าวคือชาวบ้านมายืนต่อแถวเป็นยาวเลยนะคะ บางคนก็จูงลูกจูงหลานมาด้วย บรรยากาศมันดูมีความหวังขึ้นมานะ มีรอยยิ้ม มีคำขอบคุณ
อืม
ชาวบ้านเขาไปจับมือแล้วบอกว่าขอบคุณที่ไม่ทอดทิ้งกัน มันเป็นโมเมนต์ที่ทรงพลังมากเลย
ครับ ในสภาวะแบบนี้ความต้องการของคนมีสองระดับที่ซ้อนกันอยู่ ชั้นแรกก็คือความต้องการทางกายภาพเลย ก็คือของในถุงยังชีพ อาหาร น้ำดื่ม
อ่ะฮะ
เพื่อให้เอาชีวิตรอดไปได้ในแต่ละวัน แต่อีกชั้นหนึ่งที่ลึกลงไปและสำคัญไม่แพ้กัน คือความต้องการทางใจ
ทางใจเหรอคะ
คือความรู้สึกว่า ฉันยังมีความหมาย ยังมีคนมองเห็น การที่มีคนเข้ามาหาถึงที่ มันเป็นการยืนยันว่าพวกเขาไม่ถูกลืมครับ
ประเด็นเรื่องกำลังใจนี่น่าสนใจค่ะ แต่ว่าในแหล่งข้อมูลที่เราเห็นมีการพูดถึงมุมมองที่แตกต่างออกไปบ้างไหมคะ เช่น ความกังวลว่ามันอาจจะเป็นแค่การสร้างภาพทางการเมืองหรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วชาวบ้านในพื้นที่เขามองเรื่องนี้กันยังไงแน่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือในแหล่งข้อมูลไม่ได้ระบุถึงคำวิจารณ์โดยตรงนะ แต่ถ้าเราวิเคราะห์จากสถานการณ์ลักษณะนี้บ่อยๆ ก็จะพบว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน
ค่ะ
แน่นอนว่ามุมมองเรื่องการเมืองมันมีอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ตรงหน้า ข้าวสารอาหารแห้งที่อยู่ในมือ มันคือของจริงที่จับต้องได้
อืม
ในวินาทีนั้นกำลังใจที่ได้รับมันก็เป็นของจริงเช่นกัน บางทีเจตนาของคนให้ อาจจะสำคัญน้อยกว่าผลลัพธ์ที่คนรับได้รับในตอนนั้นก็ได้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือในภาวะวิกฤต ความช่วยเหลือก็คือความช่วยเหลือ
ถูกต้องครับ
แล้วความช่วยเหลือที่ว่านี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับมนุษย์ด้วยนะ มีอีกเรื่องที่อ่านเจอแล้วประทับใจมาก เป็นเรื่องการช่วยสุนัขตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อ เรื่องสุนัขบนหลังคา
ใช่ค่ะ สีขาวปนน้ำตาลมันไปติดอยู่บนหลังคาตึกแถวตรงถนนพลพิชัยนานถึง 4-5 วันเลย
นานมากนะครับนั่น
นานมาก ลองคิดดูสิคะมันต้องยืนตากฝนทั้งวันทั้งคืน ไม่ได้กินอะไรเลย พอทหารจะเข้าไปช่วยตอนแรกมันกลัวมากตัวเกร็งแข็งทื่อไปหมดเลย
ก็คงจะตกใจกลัวคน
ใช่ค่ะ ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลย แต่สุดท้ายทีมทหารก็ทำสำเร็จ ค่อยๆ ปีนขึ้นไปแล้วก็อุ้มมันลงมาได้สำเร็จ
ครับ
ที่น่ารักไปกว่านั้นคือพอช่วยลงมาได้แล้ว ชาวบ้านแถวนั้นก็เอาอาหารสุนัขใส่ถุงมาให้เลย บอกว่าฝากให้มันด้วย คงจะหิวมาก
เรื่องแบบนี้มันน่าสนใจนะ เพราะในภาวะที่ทุกอย่างพังทลาย การได้ช่วยเหลือสิ่งที่บริสุทธิ์และช่วยตัวเองไม่ได้อย่างสุนัขตัวนี้ มันอาจจะเป็นวิธีที่ผู้คนใช้ฟื้นฟูความรู้สึกว่าตัวเองยังควบคุมอะไรบางอย่างได้
อ๋อ
มันไม่ใช่แค่ความเมตตา แต่เป็นการเยียวยาตัวเองผ่านการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยครับ
โห ไม่เคยคิดในมุมนี้เลยนะคะ เหมือนการช่วยชีวิตเล็กๆหนึ่งชีวิต มันช่วยต่อลมหายใจให้กับจิตใจของคนทั้งชุมชนได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ซึ่งก็พาเราไปสู่อีกเรื่องหนึ่งที่น่าประทับใจไม่แพ้กันคือน้ำใจที่คนไทยมีให้กับทีมกู้ภัยค่ะ
ครับผม
มีเรื่องของทีมกู้ภัยบางแก้วสุโขทัยค่ะ พวกเขาเดินทางมาไกลมากเพื่อช่วยผู้ประสบภัยที่สงขลากับปัตตานีพอเสร็จภารกิจก็ขับรถกลับกัน
อืม
ตอนที่รถกู้ภัยไปจอดติดไฟแดงที่พัทลุง จู่ๆก็มีชาวบ้านแถวนั้นวิ่งเอาเครื่องดื่ม ขนมผ้าเย็นมายื่นให้ถึงที่รถเลย
โอ้โห
เป็นกำลังใจให้
นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการดูแลผู้ดูแลที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะ ชาวบ้านในพื้นที่รู้ว่าคนกลุ่มนี้คือคนที่เสียสละมาจากที่อื่น เพื่อช่วยคนที่ไม่รู้จัก
ค่ะ
การแสดงออกเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้มันคือการบอกว่าเราเห็นในสิ่งที่คุณทำเราขอบคุณ มันเป็นสายใยของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่ไม่ได้ถูกสั่งการจากส่วนกลาง แต่เกิดขึ้นจากใจของคนธรรมดาจริง ๆ ครับ
เรื่องราวแบบนี้ทำให้เราเห็นด้านที่ดีที่สุดของคนในยามวิกฤตนะคะ แต่ในอีกมุมหนึ่งของแหล่งข้อมูลที่เราดูมา มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการเสียสละแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งพาเราไปสู่เรื่องราวที่น่าเศร้าของกู้ภัยท่านหนึ่งที่ชื่อพี่โต หรือคุณเชิดพงษ์ปิยวรรณากูล ที่หลายคนให้ฉายาว่าฮีโร่เสื้อเขียว
ครับ เรื่องของพี่โต
พี่โตเป็นทีมกู้ภัยจากยะลาค่ะ สังกัดทั้งกู้ภัยแม่กนเหนียว 204 และทีมฉลามภัย 034 เขาเดินทางมาช่วยน้ำท่วมที่หาดใหญ่เหมือนกับทีมอื่นๆ ทุ่มเททำงานอย่างหนัก
อืม
แต่เรื่องน่าสลดก็เกิดขึ้น หลังจากที่ภารกิจของเขาเสร็จสิ้นแล้ว และกำลังเดินทางกลับยะลา พี่โตเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แล้วก็เสียชีวิตระหว่างทางกลับบ้านค่ะ
การจากไปของพี่โตนี่สร้างความสะเทือนใจให้วงการกู้ภัยทั่วประเทศเลยครับ มันเป็นเครื่องเตือนใจที่เจ็บปวดว่างานอาสาสมัครเหล่านี้มันหนักหนาสาหัสแค่ไหน
จริงค่ะ
พวกเขาต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้าสะสมขั้นรุนแรง ทั้งร่างกายที่ไม่ได้พักผ่อนและจิตใจที่ต้องเห็นภาพความสูญเสียซ้ำๆ มันคือความเสี่ยงที่มองไม่เห็นซึ่งหลายครั้งร่างกายก็แบกรับต่อไปไม่ไหว
ใช่เลยค่ะ ภาพขบวนรถกู้ภัยที่เคลื่อนร่างของพี่โตกลับบ้านเกิดที่ยะลา อย่างสมเกียรติเป็นภาพที่สะเทือนใจมาก
ครับ
แต่ที่อ่านแล้วจุกที่สุดคือโพสต์ของน้องกอยา ลูกสาวของพี่โต เธอเขียนถึงพ่อว่า พ่อเคยบอกหนูว่าพ่อจะอยู่จนหนูรับปริญญา
อืม
แล้วก็มีอีกประโยคที่เขียนว่าถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้หนูเกิดเป็นลูกพ่ออีกนะ มันเป็นคำพูดของลูกสาวที่เพิ่งเสียพ่อไปที่อ่านแล้วพูดไม่ออกเลยค่ะ
ครับ ซึ่งเพื่อการให้เกียรติและร่วมไว้อาลัย ชุมชนกู้ภัยเองก็ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพของพี่โต ที่ศาลาบำเพ็ญกุศลแม่กอเหนียวในตัวเมืองยะลา
ค่ะ
การรวมตัวกันเพื่อส่งพี่โตเป็นครั้งสุดท้าย คือวิธีการที่พวกเขาเยียวยากันและกัน และให้เกียรติกับการเสียสละครั้งสุดท้ายของฮีโร่คนนี้
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่โตด้วยจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองมาดูภาพรวมของความสูญเสียในเชิงสถิติกันบ้าง ซึ่งเป็นความจริงอีกด้านที่น่าหดหู่ไม่แพ้กัน
ครับ
ข้อมูลพวกนี้มาจากศูนย์รับแจ้งคนหายและเสียชีวิตที่ตั้งขึ้นที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือมอหาดใหญ่
ตัวเลขมันน่าตกใจมากครับ อย่างแรกคือยอดผู้เสียชีวิตที่ยืนยันแล้วล่าสุดอยู่ที่ 138 ราย
แค่นี้ก็เป็นตัวเลขที่สูงมากแล้วนะคะ
ใช่ครับ แต่ตัวเลขที่น่ากังวลและสะท้อนความโกลาหลได้ดีที่สุดคือ ยังมีร่างผู้เสียชีวิตที่รอการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลอยู่ที่โรงพยาบาลอีกถึง 120 ร่าง
120 ร่างเลยเหรอคะ หมายความว่ายังไง ทำไมกระบวนการมันถึงยากขนาดนั้น
มันมีความท้าทายหลายอย่างครับ สภาพศพที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปมากทำให้การระบุตัวตนด้วยสายตาเป็นไปไม่ได้เลย
อ๋อ
เอกสารประจำตัวก็อาจจะหายไปกับสายน้ำ การพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลจึงต้องอาศัยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ เช่น การตรวจ DNA หรือรอยพิมพ์ฟัน ซึ่งใช้เวลาและซับซ้อนมากครับ
อืม
ในขณะเดียวกันที่ศูนย์ก็มีคนมาแจ้งสูญหายในช่วง 3 วันนั้นประมาณ 25 คน และมีญาติที่ติดต่อขอรับศพที่พิสูจน์ตัวตนได้แล้วกลับไป 32 ราย เฉพาะที่ศูนย์นี้นะครับ
พอเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วมันทำให้เข้าใจเลยว่า เบื้องหลังความสูญเสียมันมีความทุกข์ทรมานของครอบครัวที่ต้องรอคอยปะปนอยู่ด้วย
ครับ
ซึ่งในแหล่งข้อมูลก็มีเรื่องราวส่วนตัวที่ทำให้สถิติพวกนี้มันดูจริงขึ้นมาจับใจเลย เป็นเรื่องของคุณศิริกรแดวากมะ ที่เดินทางมาติดต่อขอรับศพพี่ชาย ชื่อคุณสรยัน จากเมืองปักอายุ 75 ปีที่เสียชีวิตจากการจมน้ำ
ครับ
เธอเล่าว่าคุยกับพี่ชายครั้งสุดท้ายตอนตี 4ของวันที่ 24 พฤศจิกายน พี่ชายโทรมาบอกว่าตอนนี้เหลือข้าวอยู่กล่องเดียว น้ำขึ้นมาถึงหลังคาแล้ว
โห
แล้วก็รับปากว่าจะโทรกลับมาอีกทีตอน 7 โมงเช้า แต่หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะ
เรื่องราวแบบนี้ตอกย้ำความเจ็บปวดของญาติผู้เสียชีวิตได้ดีมากครับ และมันยังเชื่อมโยงไปถึงปัญหาเชิงระบบที่น่ากังวลด้วย
ปัญหาเชิงระบบค่ะ
ครับ เพราะมีประเด็นที่ญาติผู้เสียชีวิตสะท้อนปัญหาเรื่องการเดินทาง หลังจากมีข่าวว่าศูนย์อพยพที่มอ ซึ่งใกล้กับโรงพยาบาลที่เก็บรักษาร่างผู้เสียชีวิตกำลังจะปิดตัวลง
อ้าว
แล้วย้ายไปที่ศูนย์อพยพบ้านพรุที่อยู่ไกลออกไปแทน
แล้วทำไมถึงต้องย้ายล่ะคะ ในเมื่อญาติๆยังต้องมาติดต่อเรื่องต่างๆ ที่โรงพยาบาลอยู่เลย
ในแหล่งข้อมูลไม่ได้ให้เหตุผลที่ชัดเจนครับ แต่อาจจะพอคาดเดาได้ว่า มหาวิทยาลัยอาจจะต้องใช้พื้นที่คืน เพื่อกลับมาดำเนินการตามปกติ
ค่ะ
แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือสำหรับครอบครัวที่กำลังอยู่ในภาวะโศกเศร้าอย่างหนัก การต้องเดินทางไกลขึ้นเพื่อจัดการเอกสาร หรือเพื่อรอฟังข่าว มันคือการเพิ่มภาระทั้งทางร่างกาย จิตใจและการเงินให้พวกเขามหาศาล
อืม
มันสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างในการวางแผนสนับสนุนผู้ประสบภัยในระยะยาว ที่อาจจะมองข้ามความต้องการเล็กๆ น้อยๆ แต่สำคัญอย่างมหาศาลของผู้ที่ได้รับผลกระทบไป
กลายเป็นว่าคนที่สูญเสียอยู่แล้วกลับต้องลำบากมากขึ้นไปอีก พอฟังมาทั้งหมดนี้ถ้าจะให้สรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้ มันเหมือนเราเห็นหลายมิติซ้อนกันอยู่เลยนะคะ
ใช่
มีทั้งความเข้มแข็งของชุมชนที่ช่วยเหลือกันเอง น้ำใจของคนไทยจากทั่วประเทศที่หลั่งไหลเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็มีราคาที่เหล่าฮีโร่ต้องจ่ายด้วยชีวิต
ใช่
และมีกระบวนการฟื้นฟูที่ซับซ้อน และยังต้องดำเนินต่อไปอีกนานมาก แม้ว่ากระแสข่าวจะเริ่มซาลงแล้วก็ตาม
ถูกต้องครับ ภัยพิบัติก็เหมือนบททดสอบที่เผยให้เห็นเนื้อแท้ของสังคม เราได้เห็นทั้งการช่วยเหลือที่เป็นระบบ น้ำใจที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และการสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าบททดสอบที่แท้จริงหลังจากนี้ ไม่ใช่แค่การรอดชีวิต แต่คือการที่ชุมชนและสังคมโดยรวม จะร่วมมือกันฟื้นฟูชีวิตของผู้คน และที่สำคัญคือจะดูแลครอบครัวของผู้ที่เสียสละไปแล้วได้อย่างไรต่อไปในระยะยาว นี่คือโจทย์ที่ยากที่สุดครับ
สุดท้ายนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามนะคะ เรื่องราวที่เราเล่ามาในวันนี้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของฮีโร่ที่เราได้เห็นผ่านสื่อ
ครับ
แต่ในเงามืดของวิกฤตการณ์มันยังมีการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ที่กล้าหาญระหว่างเพื่อนบ้านอีกนับไม่ถ้วนที่ไม่มีใครได้รายงาน คนที่แบ่งข้าวกล่องสุดท้ายให้กัน คนที่ช่วยอุ้มคนแก่ข้างบ้านขึ้นที่สูง
อืม
อยากให้ลองนึกภาพว่า เครือข่ายแห่งการสนับสนุนที่มองไม่เห็นเหล่านั้น มีหน้าตาเป็นอย่างไร และมันทรงพลังเพียงใดในการช่วยให้สังคมของเราผ่านพ้นวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดไปได้